เฮ้ยแก ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะมาเดิน Vietnam International Fashion Week คือเราไม่ใช่นางแบบมืออาชีพเลย แล้วก็เพิ่งฝึกใส่ส้นสูงเดินได้ไม่นาน เมื่อตอนไปประกวดนางงามเลย แต่เรื่องของเรื่องก็คือเพื่อนคนนี้ค่ะ เขาเป็นมิสเวียดนามเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ที่รู้จักกันเนี่ย เพราะเขามีลูกสาวแล้วลูกสาวเขาอะอายุเท่ากับลูกชายฝาแฝดฮอนด้าเลย แล้วก็เพราะเขาเนี่ยแหละ แกนนำเลยตอนคิดจะไปประกวดนางงาม สนับสนุนเต็มที่บอกว่าทำเลย แล้วงานนี้ก็เหมือนกัน นางเป็นคนชวน Honda มา แล้ว Honda ก็เลยได้มาเดินบนรันเวย์เวียดนามเฉยเลย ประเทศไทยยังไม่เคยเดินเลย ฉันมาถึงงานแรกก็ go inter เลยนะ หุยมันประสบการณ์ใหม่มากเลยอ่ะ เพิ่งเคยเข้ามา backstage งานเดินแฟชั่นโชว์แบบนี้ โหคนเยอะมากอ่ะ แล้วทุกคนก็เต็มที่สุดๆเลย นางแบบเวียดนามคือหุ่นดีมาก สูงผอม แล้วเขาก็น่ารักมาก ยิ่งรู้ว่าเราไม่ใช่คนเวียดเป็นคนไทย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอ้ย
11 11 12.
ซ้อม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 กันค่ะ
Giờ mình cắt
เราแอบเกรงอ่ะ
2, 4,
ไม่เคยเดินอะไรแบบนี้ แต่ทุกคนก็แบบ welcome มาก แล้วพอซ้อมเสร็จก็ไป fitting ชุดโอ้โหดูดีไซเนอร์ดิเขาต้องจัดแจงทุกอย่างเพิ่งรู้ว่างานหนักมากเลยนะเนี่ย แล้วก็มาลองชุดกันเลือกว่าใครใส่อะไร เดิน sequence ไหน ซึ่งอันเนี้ยนัดเช้ามาก พอซ้อมเสร็จเขาก็เลยปล่อยให้ไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็พักก่อนมานัดเจอกันใหม่ตอนบ่าย3 โมง ซึ่งหม่าม้าก็ต้องกลับบ้านไปจัดแจงบ้านว่าเออถ้าฉันไม่อยู่ลูกต้องทำอะไรยังไง เขียน instruction ไว้กลัวพลาด แล้วก็กลับมาค่ะแต่งหน้า โอ้โห เรียงกันเป็นตับแบบนี้เลยอะไฟพรึบ เข้าแถวกันแต่งหน้า แล้วเดี๋ยวก็ไปลองชุด และแล้วก็ถึงเวลาโชว์ โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอะ ถึงเวลากลับไปเป็นนางซินซินเดอเรลล่าหมดเวลาแล้วค่ะ นางซินปะนางซินของจริงดูข้างหลังฉัน <sighs> กลับมาเก็บบ้านต่อจ้า โอ้ย แต่อย่างน้อยลูกก็นอนแล้วอะนะ